วันนี้เราจะมาทำผัดกุยช่ายขาวค่ะทุกคน กุยช่ายขาวเห็นไหมคะโอ้โหกว่าจะซื้อได้นะคะอย่าต้องสั่งเขานะคะเนี่ยต้องสั่ง ต้นสูงสูงค่ะทุกคน กินยังกินหอมหอมค่ะทุกคน แต่บางคนไม่ชอบกินก็จะบอกว่าฉุนค่ะทุกคนแต่มามาจะทำเมนูผัดเต้าหู้กุยช่ายขาวค่ะทุกคน กินกันค่ะ จะมาทำวิธีการทำกันค่ะ ส่วนประกอบเราก็จะมีนะ อันนี้จะทำเต้าหู้นี่คือพระเอกของเราค่ะทุกคนและอันนี้ด้วยค่ะ อันนี้ก็พระเอกของเราค่ะกุยช่ายขาวกุยช่ายขาว นี่ค่ะ อันนี้ก็จะใส่ถั่วงอก อันนี้เราก็ต้องเด็ดหัวก่อนนะคะ ทุกคนนี่เด็ดแบบนี้หัวท้ายเลยผัดไอ้ตัวนี้จะทำให้เรากินแล้วกรอบกรอบหวานนะคะ เนี่ย ถั่วงอกเราก็เด็ดหัวท้ายก่อน ค่ะเด็ดไปเรื่อยๆแล้วก็ต้นหอม กุยช่ายนี่เราก็มาหั่นก่อนนะคะ ทุกคน สูงมาก ก็แบ่งไว้ทำค่ะไว้แบ่งไว้ทำแล้วที่เหลือเราก็เก็บเข้าตู้ไว้เหมือนเดิมค่ะทุกคน เก็บดีๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวช้ำหมดเลยค่ะทุกคน อ่ะแค่นี้พอค่ะ อันนี้ไปกินมื้อต่อไปค่ะ ไว้ผัดกับหมูกรอบอร่อยอร่อยค่ะทุกคน
บ้านอาจารย์ ติดรั้วเลยนะเว้ย นี่เหรอบ้านอาจารย์
อ๋อ ดีแล้ว
ติดอะไรมั้ง ออโต้เลย
อ๋อเขา
อ้าวสวัสดีครับพี่
ไก่แถวนู่น
นั่งก่อนครับ
แถวรังสิต
นำหน้าป้ามาก่อนเลย
แถวรังสิตแถวธนบุรี
ได้อะไรดีครับตาตามาทำก๋วยเตี๋ยว
ท่านไหนวาง วางก่อน
ขี่ม้าเลยมอไซค์ใช่ไหม
ทานค่ะมาค่ะมากินผัดกุยช่ายขาวด้วยกันค่ะทุกคนโอ้ยิ่งได้ข้าวต้มร้อนๆเลยยิ่งดีเลยนะคะโอ้อร่อยอร่อยอร่อย เน้นเน้นกุยช่ายกับเต้าหู้นะคะทุกคนจริงๆได้หมูกรอบยิ่งดีเลยค่ะพอดีจังหวะไม่มีค่ะวันนี้เลยได้กุยช่ายขาวกุ้ง อืม เต้าหู้กินด้วยกันค่ะทุกคน อร่อยค่ะทุกคนอร่อย หอมหอม
ไปเป็นคน มีเงินทองไป แลก
อืม
สิ่ง ไม่ไม่ ไม่ ไม่กี่ไม่ตรง
อร่อยค่ะทุกคนอร่อยหอมหอม